พี่เป็นพระเหรอ
พี่ไม่ได้เป็นพระพี่ พี่ร้อนเฉยๆครับ แต่เข้าใจผิดพี่ไม่ได้เป็นพระ
หนีออกจากวัดไหนมาปะเนี่ย
ไม่พี่ พี่ไม่ได้หนีจากวัดน้องดูคิ้วพี่ยังมี
พระก็มีคิวได้อะ
น้องพระไม่มีคิ้ว
โทรหาเพื่อนแป๊บนึง ใช่คนนี้เป็นพระปะวะ
พี่ไม่ได้เป็นพระจริงๆพี่สาบาน
เนี่ยอีกข้างหนึ่งที่ทำแบบนี้
อ่ะ
เท้า อีกข้างหนึ่ง เนี่ยสบงหนูเห็นแล้วมันเป็นสบง
สบงอะไร ไม่ใช่สบง น้องพี่จะยกทั้งตัวแล้วเนี่ยพี่จะปีนตีลังกาให้น้องดูแล้วเนี่ย
พระชัวร์ เพิ่งสึกอะดิ
อ่ะงั้นน้องยกมือไว้พนมเลย
ไม่เอาอะ พี่เพิ่งสึกมาเหรอ
สึกอะไรคิ้วดกน้องพี่ตัด skinhead พี่เบียวพี่แบงค์เฉยๆ
โอ้ยพระคิ้วดกเยอะแยะ
น้องไปดูวัดไหนพระคิ้วดก
วัดวัดไหนไม่รู้อะ น่ากลัวช่วงนี้พระกำลังมีเทรนด์ด้วย
พี่ไม่ได้เทรนพระน้องคือ พี่เบียวพี่แบงค์วงแคสพี่ชอบพี่แบงค์วงแคส